คนท้องกินสับปะรดได้ไหม ทำให้แท้งจริงหรือ Family Man คุณพ่อมือใหม่ แม่ท้องหลายท่านอาจเกิดความสงสัยว่าคนท้องสามารถกินสับปะรดได้ไหม เพราะจริงๆแล้วสับปะรดเป็นผลไม้ที่มีคุณค่า มีไขมันอิ่มตัว และมีเส้นใยช่วยบรรเทาอาการท้องผูกระหว่างตั้งครรภ์ แม่ท้องบางคนชอบกินแบบสดๆ บางคนชอบกินเป็นน้ำสับปะรด บางคนสามารถนำไปทำแกงก็อร่อย ประโยชน์ของการกินสับปะรดตอนท้อง เนื่องจากสับปะรดอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายที่ดีต่อสุขภาพแม่ท้องและลูกน้อยในครรภ์ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและหัวใจ วิตามิน บี หก ที่ดีต่อการทำงานของร่างกายหลายส่วน ทั้งช่วยป้องกันโลหิตจาง และในบางครั้งสับปะรดช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องได้อีกด้วยครับ มีวิตามินซีช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แดงมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตที่เหมาะสม ช่วยบำรุงเส้นผมและดวงตา สรุปแล้วตอนท้องสามารถกินสับปะรดได้ แต่ต้องไม่กินในปริมาณที่มากเกินไป เพราะว่าอาหารทุกชนิดหากกินในปริมาณที่มากเกินไป ก็ล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดโทษมากกว่าประโยชน์เช่นกันครับ แม้ว่าคนท้องสามารถรับประทานสับปะรดได้ แต่อย่างไรก็ตาม สับปะรดนั้นมีน้ำตาลสูงมาก ทางที่ดีควรรับประทานน้อยๆ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ เพื่อความไม่ประมาทควรเลี่ยงดีกว่าครับ กินสับปะรดและจะทำให้แท้งจริงหรือ แม่ท้องหลายคนมีความเชื่อว่าสับปะรดคืออาหารร้อน อาจทำให้แท้งหรือคลอดก่อนกำหนดได้ ประเด็นนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน อย่างไรก็ดี บางครั้งสับปะรดถูกใช้ในการเร่งคลอดตามธรรมชาติ ความที่มีฤทธิ์เป็นยาถ่ายอ่อนๆ อาจทำให้มดลูกบีบตัวอย่างรุนแรง นั้นหากอยากกินสับปะรดต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะ คุณแม่ไม่มั่นใจสามารถปรึกษาหมอที่ฝากครรภ์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลงคลิปทุกวัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ